ท่านฝ่ายค้านกรุณาเปิดกะลาออกมาได้แล้ว ท่านมีตา แต่หาไม่ไร้ซึ่งแวว
Kesana ke.
โอ้ไม่แล้วเหมือนอะไรอยู่ในน่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะ บะเราะกาตุฮ์
Pergi tak, pergi tak nak ambil isi.
เกียรติ ท่านคณะกรรมการท่านผู้ดำเนินรายการหัวหน้าอาจารย์และท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านกระผมในนาม
Pergi kena ambil isi. Pergi kena ambil isi.
Ismaaesamae ตัวแทนจากโรงเรียนบ้านดอนวิทยามูลนิธิมาโต้วาทีในยติที่ว่าสายสามัญสายอาชีพดีกว่าหรือสายสามัญดีกว่านะครับ
No, gerak tak cakap.
จากที่หน้าโลกปัจจุบันแห่งนี้นะครับคือโลกแห่งการแย่งงานโลกแห่งการชิงงานผมว่าเรียนสายอาชีพเป็นการเรียนที่ดีที่สุดและตรงสายที่สุดครับท่านเพราะการเรียนสายอาชีพนั้นเป็นการเรียนเน้นการกระทำไม่ใช่เน้นการท่อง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 เหมือนพวกท่องท่องท่องให้คนที่ใส่แว่นตาหนาเขาท่องไปเถอะครับ สำหรับพวกเราเรียนสายอาชีพกันเถอะครับท่านฝ่ายค้าน
Pergi, pergi, pergi. Jam kono.
ท่านครับท่านฝ่ายค้านครับเรียนสายสามัญเถอะครับเรียนสายสามัญก็เปรียบเสมือนลูกโลกโมบายชิ้นนี้อ้าวงงงงงงงใช่ไหมครับว่านี่คืออะไรนี่คือโมบายใช่ไหมครับถ้าเราตั้งเฉยๆมันก็แค่โมบายจะดูทวีปนู้นก็ไม่ได้มันเล็กเกินไปก็เปรียบเสมือนโรงเรียนของกระผมเรียนสายอาชีพดูแล้วอย่ามองเพียงแค่ภูมิศาสตร์ของโรงเรียนอาจจะดูในสายตาของคนนู้นคนนี้ดูไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่าง นี้ no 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 มันไม่ใช่ครับท่านเพราะว่าโมบายชิ้นนี้ท่านคิดว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไรถ้าแง้มองข้างใต้นี้นะครับท่านจะเห็นอะไรท่านจะเห็นกบเหลาดินสอในยามที่เราวาดรูปวาดอะไรเราไม่มีกบเหลาดินสอเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ก็เหมือนโรงเรียนของกระผมที่ดีแต่ว่าซ่อนเร้นไว้ภายในครับท่าน
Dia dia dia. Dia dia.
ถ้าท่านยังคิดไม่ออกว่าเรียนสายอาชีพดีอย่างไรดีอย่างไรนะ ครับก็ผมขอ
Saya mudik. Dia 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 pening.
อธิบายนิดหนึ่งนะครับท่านเพราะ ว่าผมชอบนะครับผมชอบคำนวณในใจลึกๆไม่ชอบนั่งจิ้มจิ้มจิ้มเครื่องคิดเลขอยู่ไปวันๆและผมชอบผมยอมนะครับที่จะใช้พิมพ์ดีดด็อกแดกไปวันๆดีกว่ามานั่งฟังอาจารย์บรรยายเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวัน
Ni aku tu.
ผมชอบทำอาหารผมรักการทำอาหาร
Masuk keluar.
ดีกว่ามานั่งฟังอาจารย์บรรยายเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมไทย และที่สำคัญผมชอบต่อวงจรไฟฟ้าครับท่านดีกว่ามานั่งจดทฤษฎีต่อวงจรไฟฟ้าแบบปิดและแบบเปิดครับท่าน
Ebe hakal.
และที่สำคัญก็คือ
Beda kita tak
ผมช ถ้าเลือกได้นะครับ ผมยอมที่จะตัดต้นไม้ อ้าวงงผมเป็นคนประเภทที่ชอบตัดต้นไม้ทำลายป่าหรือเปล่าไม่ใช่ครับท่าน ผมยอมที่จะตัดต้นไม้เพื่อนำสิ่งนั้นมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ระหว่างการเรียน ไม่ใช่พวกท่านสายสามัญเอาต้นไม้มาศึกษาว่าในต้นไม้มีเซลล์พืชอะไรบ้าง แค่นั้นหรอกหรอครับ ผมยอมนะครับ ผมยอมทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นดีกว่านะครับทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นได้ปฏิบัติงานจริง ดีกว่ามานั่งฟังอาจารย์บรรยายเรื่องการตลาดณวันนี้ เห็นหรือยังครับว่าเรียนสายอาชีพนั้นมีข้อดีมากแค่ไหน
Lengah eh.
ท่านสามารถเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
Aku nak tu.
ท่านสามารถที่จะเรียนบัญชีพอคุณอายุ 15 ปี คุณสามารถเรียนบัญชีได้พอคุณอายุ 16 ปี คุณสามารถมีงานทำแล้วพวกคุณล่ะครับ จะเรียนบัญชีต่อสายสามัญต้องเรียนจริงๆ เมื่ออายุ 18 ปี และสามารถทำงานได้จริงๆ ในด้านนี้ก็ต่อเมื่ออายุ 21 ปี หรือว่าท่านชอบตัดเย็บเสื้อผ้าไม่ว่าจะของคนหรือแม้แต่ของตุ๊กตา คุณก็สามารถตัดเย็บได้อย่างสวยงามเหมือนนักดีไซเนอร์ระดับโลก เพราะว่าท่านมีความคิดมีจิตสมอง
Nganga.
มีประสบการณ์ เพียงแค่ท่านนำความคิด
Tak nampak boleh aku paling ha.
นำจุดประกาย ฝันของท่านลง ในผลงาน
Ku ya.
ท่านก็สามารถได้เกรดดีๆได้แล้วครับท่าน
Lenguh.
เพราะว่าการเรียนสายอาชีพนี้
Lenguh.
80% เขาคือด้านปฏิบัติงานจริง ไม่ใช่เรียนสามัญ 80% มัวแต่ทฤษฎี และคุณนะครับ และในยุคปัจจุบันนี้ อาจารย์ส่วนมากจะให้เรื่องการเขียน พอเขียนไม่ถูกใจอาจารย์ ก็อดได้คะแนนเกรดสี่เกรดสี่ทั่วโมฆะครับท่าน สายอาชีพมีหลากหลายสาขาให้คุณเลือก มีมากกว่าสายสามัญซะอีก ช่างคอม ช่างเครื่อง ช่างยนต์ ช่างตัดเย็บ งานคอมพิวเตอร์ งานการโรงแรม งานทำอาหาร ผู้ช่วยพยาบาล หรือแม้แต่การไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ก็ยังเปิดบริการยังเปิดให้ท่านได้ไปลอง ใช้ความสามารถของท่านได้นะครับท่าน หรือแม้แต่ท่านบอกว่าท่านจะเป็นนายสิบนายร้อย ท่านก็ยังเป็นได้นะครับเรียนสายสาเรียนสายอาชีพนะครับท่าน เมื่อท่านจบแล้วท่านสามารถสอบปริญญาโทแบบต่อเนื่องได้ปริญญาตรีต่อเนื่องได้ ท่านอย่าหยุดพูดนะครับว่าเรียนสายอาชีพไม่สามารถเป็นวิศวกรได้ครับท่าน และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอยืนยันว่า ตราบใดที่หัวควายยังเป็นสัญลักษณ์ของวงคาราบาวกับผมขอยืนยันว่ายังไงยังไงสายอาชีพต้องดีกว่าสายสามัญแน่จริงและแน่แท้ครับท่านบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกา ตุฮ์
Aduh eh.
อยากจะเป็นกรรมการแทนเหลือเกินเนาะแต่ครูโชคดีเป็นกับพิธีกร
Gabalo. Gabalo ke yo.
นะเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรในนานะ เด็กป.1เขาตอบได้นะคะในนาเขามีข้าว มีปลาในตามีอะไรในตาก็มีขี้ตาอยู่เนาะ ก็บอกว่าเรียนช่างหลายช่างใช่ไหมคะช่างอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ตอบครู ช่างมันเถอะ
หัว
ช่างมันเถอะยังไม่มีจ้ะ
หัวเราะอ๋อ
Kuatin.
ฟังแล้ว
ตันเลย
ร้อนมากนั่งไม่ติดอนุญาตให้ดึงออกมาเลยนะลูกไม่พอใจห้ามเคลี้ยง ห้ามเคลี้ยงยัง
Tak kerja aja lagi.
จะรีบไปไหนกลัวข้อมูลจะไหลหรือยังไง เรามาฟังฝ่ายค้านดูนะคะไม่รู้แค้นอะไรมาหรือเปล่าเห็นตั้งหน้าตั้งตากรรมการช่วยดูด้วยนะคะเผื่อมีอุปกรณ์อย่างอื่นไปนะคะ พร้อมนะคะฝ่ายค้าน หัวหน้าฝ่ายค้านพร้อมนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
ทำงานมีเงินมีเงินย่อมมีศักดิ์ศรีถ้าเรียนสายดีๆมีอาชีพแน่นอนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนคณะกรรมการและ ท่านแขกที่มีเกียรติทุกท่านและที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านฝ่ายสุนเถอที่หน้าอาจจะหล่อและหดหู่และมันทน นาย Ismaaesamae ครับเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านนะครับวันนี้ผมจะมาค้านในยติที่ว่า สายอาชีพดีกว่าสายสามัญจริงหรือ ที่พูดเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
Kena turun lah. ไม่อายเหรอหรือ
ที่คุณพูดแบบเมื่อกี้ว่าตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นดีไซเนอร์เงี้ย นักดีไซเนอร์ครับมันต้องคำนวณมันต้องใช้ฟิสิกส์มันต้องใช้หลักการคณิตนะครับก็ทางด้านจบสามัญทั้งนั้นนะครับ
Dah.
อื
Lalu.
ม
Eh, ya mak.
Menanti kat mak yang baik lagi ya.
Eh, lepas ni travel lah.
สาย สามัญนะครับสาย
Eh.
Ni.
สามัญ
Eh.
Ini mak yang nak Zai mak ing dak.
Oh, mak yang tak lagi.
Mak Ying bidah tok lah Mak Ying tu. Ha, ingat lah Mak Ying.
Mak ing kesu.
Aduh.
ไม่ทราบว่าเล่นอะไรครับ แกวแล้วตลอด
สายสามัญนะครับเราเรียนเราเรียนเราเรียน
เราเรียน
เราได้แต่เรียนครับ เรียนเรียนไปเก่งไปครับไม่เหมือนสายอาชีพครับวันๆได้แต่นั่ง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 ซ่อมนู่นซ่อมนี่รู้ไหม
Okey.
แก
ครับใครเป็นผู้สร้างใครเป็นผู้